อ่าครับสวัสดีครับป่าอ้วนได้ข่าวว่ามีเอ่อความคืบหน้าหรือว่าข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับพระ
ครับ ครับผม
อ่า พระอะไรนะหลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์
หลวงพ่อเงินครับผมครับสวัสดีครับพี่
อ่า
อาจารย์ครับผม
จอบ จอบแม่เรียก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 พี่เรียกอะไรก็ได้ไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้ไม่ได้เป็นอาจารย์
เอ่อรุ่น เรียกอาจารย์ นะ ครับผม
เอ่อ
คืออย่างนี้พี่ครับผมรุ่นเป็นแตกนะ
รุ่นปืนแตกอะครับ ข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับอ่าฮะ
คือเผอิญเนาะวันนี้ก็วันนี้เป็นที่ ผมได้มีงานปริวาสกรรมที่เริ่มเมื่อมาตั้งแต่วันที่สิบหกแล้ววันนี้สิบเจ็ดสิบแปดนะเนาะ ผมก็เลยลองเอาวัตถุมงคล
อ่าฮะที่ จัดที่ไหนครับจัด
ที่
ปริวาสกรรมนี้
ที่วัดอ่าโพประทับช้างนะฮะ หรือเป็นวัดของวัดโพประทับช้างวัดเก่าของพระเจ้าเสือนะครับผมวัดโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรครับ
อ๋อที่ อืมฮึ อ๋อ
ได้จัดงานปริวาสกรรมทุกๆปีนะฮะซึ่งจะมีพระที่มาร่วมงานปริวาสนี่ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกว่ารูป
อ่าฮะ อ่าครับ
แล้วระหว่างที่ผมนั่งเอ่อนั่งวางแผงพระอยู่ก็เลยนั่งคุยกันอยู่
อ่าฮะครับ
นั่งเล่นกันอยู่เกี่ยวกับคนที่เข้ามาดูพระอะไรต่างๆก็มีพระพิสงฆ์พระสงฆ์ท่านก็มา มาดูแผงพระที่ที่ที่หน้าแผงผมประมาณสามสี่รูปท่านมากันสี่รูป
ครับ ครับ
พอท่านเห็นปั๊บ
อ่าฮะ
ท่านก็บอกเลยว่าเนี่ย โอ้โห เขาทำบอกว่ารูปเอ่อเหรียญเหรียญชุดเนี้ยเป็นเหรียญปืนแตกแท้เขาว่าอย่างนี้เอ้าผมก็ได้สอบถามท่านเอาแล้ว
อ่าครับ
เอ๊ะทำไมอาจารย์ถึงรู้ผมก็ว่าอย่างนี้เนาะผมก็เลยท่านอาจารย์ยกมือนมัสการครับว่าอาจารย์ทำไมถึงทราบบอก
อืม
ก็อาจารย์จะไม่ทราบได้ยังไงเขาก็ว่าอย่างเงี้ยก็อาจารย์น่ะ บวชอยู่ที่นั่นวัดคงคารามน่ะหลวงพ่อเชื้อเป็นอุปัชฌาย์ท่านแล้วก็หลวงพ่อเปลืองซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่ง
อ๋อ
เจ้าคณะ อ่าแต่ว่าหลวงพ่อเปลืองพรรษาน้อยกว่าพระหลวงพ่อเปลืองเนี่ยเป็นคู่สวด
ครับ
บวชเอ่อ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนหลวงพ่อเชื้อเนี่ยเป็นอุปัชฌาย์ท่านท่านบวชอยู่ที่นั่น แล้วรุ่นปืนแตกเนี้ย
อ๋อครับ
รุ่นปืนแตกที่ที่ที่เราบูชากันอยู่หรือเป็นช่ออะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกท่านเป็นคนจำหน่ายเอง
อ่าฮะ
อ่า
ครับ
เขาบอกท่านรู้ท่านท่านรู้ถึงขั้นทุกขั้นตอนในการที่จะจัดสร้างมาและท่านก็เป็นคนให้เปิดที่ว่าจำหน่ายให้บูชาซึ่งสมัยนั้น
อ่าฮะ
ท่านก็เกริ่นนำมาว่าเออสมัยนั้นน่ะรูปหล่อเนี่ยแค่ร้อยห้าสิบเองเขาบอกเนี่ยแค่ร้อยห้าสิบบาทเองส่วนช่อเนี่ย
อืมฮึ อืมฮึ
ช่อของรุ่นปืนแตกจอบใหญ่ไข่ปลาเนี่ยจะมีน้อยจะมีน้อยมากซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้จัดแบ่งเขาว่าอย่างนี้
อ่าฮะ
จะเป็นยกช่อมาเลยยกช่อมาให้บูชากันเป็นยกช่อเป็นช่อไป
อืมฮึ
ซึ่งก็ราคาเช่าก็สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นคนที่จะบูชาช่วงนั้นก็ไม่มีเงินกันหรอกที่จะมาเช่ายกช่อนอกจากคนมีตังค์เขาว่าอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วเออผมก็เลยสอบถามเออผมก็เลยผมสงผมผมก็ว่าผมก็สงสัยนะว่าทำไม
นะครับ
หลายคนเขาก็ถามผมว่าทำไมจอบใหญ่ไข่ปลารุ่นปืนแตกถึงพบน้อยก็โดยเหตุอ๋อเขาก็เลยบอกว่าก็ ก็เขาไม่ได้เปิดให้บูชาเขาว่างั้น เขาไม่ได้เปิดให้บูชาเป็นเหรียญ
อืมฮึ
นะแต่เขาให้เปิดบูชาเนี่ยคือยกช่อ แล้วผมก็เลยสอบถามถึงข้อมูลว่าเออแล้ว
อืมฮึ
คือเราก็พอรู้แล้วเราว่ามวลสารอะไรเป็นยังไงเนี่ยนะท่านก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยสมัยนั้นน่ะ เพื่อการช่อหรือว่าช่อหรือว่าโลหะเก่าของยุคหลวงพ่อเงินน่ะที่อยู่ที่อยู่ใต้โบสถ์อ่ะเยอะบอกเป็นช่างสำริด
ครับ อ่าฮะ
ของเก่าเครื่องของโบราณเกี่ยวกับพวกโลหะต่างๆเนี่ยสำริดทองเหลืองอะไรต่างๆอู้เยอะเป็นของมวลสารเก่าๆของโลหะเก่า อยู่ในโบสถ์หลังเก่า
อ่าฮะ
ซึ่งท่าน
ครับ
ท่านก็บอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ตั้งแต่สมัยไหนแต่รู้ว่าเก่ามาก คือเอามาหล่อหลอมเป็น
อ่าฮะ
รุ่นปืนแตก แล้วก็แต่แต่ท่านก็พูดไว้ว่าว่าจริงๆแล้วเขาทำสร้างไว้ก่อนเมื่อปีสองแปดอีกระหว่างนั้น
ครับ
สร้างไว้แต่ว่าช่วงนั้นยังไม่ค่อยดัง
เหรอครับ
คือคนยังไม่ค่อยรู้จักวัดบางคลานจะดังกว่าเขาว่าอย่างนั้นนะนะแล้วก็เขาจะ
อืมฮึ อ่าเหรอครับ อืม
สร้างพระอุโบสถหลังใหม่เมื่อปีสองแปดก็เลยเอาวัตถุมงคลที่นี้มาอ่าที่ว่ามามาเปิดจำหน่ายเนี่ยนะ
อืมฮึ อืม
เสร็จแล้วก็ตอนนี้มีนายทหารทหารอ่ะเขาเอาเอาปืนไปลองอยู่หลังวัด
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้บอกถึงเจ้าอาวาสหลวงพ่อเชื้อเข้าไปลองเสร็จแล้วปืนอ่ะแบะออกเขาพูดเขาว่าแบะออกนะปืนแบะออก
ครับ อ่าฮะ
อ่าท่านบอกว่าปืนแบะออกแล้วทีนี้นายทหารคนนั้นเขามีเงินอยู่ประมาณสี่หรือห้าหมื่นนี่เนี่ยอยู่ประมาณนี้เนี่ยเขามาขอเช่า
โอ้โห อืมฮึ
เข้าเช่ายกถาด
เหรอครับ
อ่าขอเช่ายกถาดไปเลยชุดนั้นน่ะเขาขอเช่ายกถาดไปเลยแล้วเขาก็
อืมฮึ
มามามาบอกหลวงกับหลวงพ่อเชื้อที่หลัง หลังจากนั้นก็พระก็เลยปรับราคาเหมือนราคาก็อัพขึ้นเรื่อยๆมาก็
อ๋อ อ่าฮะ
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยก็ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเขาก็ว่างั้น ซึ่งก็ราคากลาง
อืม ครับครับ
จนมาถึงหลักพันพันนะนะเขาก็ว่าอย่างนั้น
อ่าฮะ
เออเขาบอกข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงเขาบอกงั้นเขาพูดว่าเรื่องจริงเพราะท่านท่านอยู่ครับผม
เดี๋ยวก็ อืมก็ ป๋าอ้วนก็มีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็นำคลิปนั้นก็มาเผยแพร่ต่อเลยแล้วกันนะครับเออ็
ครับครับ ครับ ได้ได้ก ครับพี่คือวันนี้พอดีจังหวะว่าแบตผมหมด แบตผมหมดผมก็ถามท่านในนิดเดียวแต่โอ้โหเรื่องรายละเอียดดีท่านเราละเอียดเยอะมากเลยซึ่งท่านพูดให้ฟัง
อ๋อฮะ เหรอครับ
ท่านแต่ท่านเน้นเลยว่า รูปหล่อมีให้บูชาวันนั้นแต่เหรียญน่ะไม่มีให้บูชาท่านพูดว่าอย่างนั้นนะ เหรียญน่ะมีจากช่ออย่างเดียวต้องตัดช่อแบ่งกันถึงจะได้บูชากันเพราะว่าอย่างนั้น
อืม เหรอครับ อ๋อเหรอครับเป็นอย่างนั้นนะ
เออ ซึ่งซึ่งผมเองก็เพิ่งจะรับรู้ว่าผมก็ยังยังสงสัยเอ๊ะทำไมจอบ ใหญ่ไข่ปลารุ่นปืนแตกถึงไม่ค่อยมี หมายถึงว่าตามสนามพระหรือทั่วๆไปไม่เราไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอ
อ่าฮะ
ก็เราเพิ่งจะทราบสาเหตุนี่เอง
อืมอ๋อ
แล้วเขาก็แจ้งแล้วเขาก็เขาก็พูดบอกว่าเนี่ย
อ๋อ
รุ่นช่อนะถ้าเป็นช่อแล้วตัด ตัดให้บูชาในวันนั้นอ่ะจะเจียตูดตูดเลยตูดเรียบเสมอฐานรูปหล่อนะ
อืมฮึครับ
ส่วนถ้าเป็นตัดจากช่อก็คือแบบนี้คือตัดมันจะมีเป็นก้านถ้าเขามาตัดช่อแบ่งกันมันจะมีเป็นก้านๆส่วนผิวก็คือผิวนี้แต่เขาเขาบอกเขาก็บอกพูดในนิยามว่า
อ่าฮะ
พระมีหลายพิมพ์ โอ้พระเยอะพระละพระมีหลายพิมพ์มากเขา
ครับ
แต่นี่เราก็ต้องดูเนื้อดูอะไรเงี้ยเขาก็รายละเอียดตรงนี้นะ
อ๋อ
ซึ่งพระรูปนี้ผมลืมบอกไปพระรูปนี้ท่านชื่อพระอาจารย์สมปองณปัจจุบันนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหลวงอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร
ครับ
ส่วนเบอร์โทรผมจะมีลงอยู่ในคลิปนั้นนะสามารถเอาลงได้คือท่านโทรไปสอบถามโดยตรงได้เลยรายละเอียดใครอยากรู้
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมมาสร้างกระแสไม่ใช่เพราะเอิญผมผมก็ดีใจมากครับวันนี้
อ่าฮะ
ส่วนพระพระที่อยู่วัดเดียวกับท่านวันนี้เขาก็บูชาเหรียญจอบกันไปหลายเหรียญ
ครับ เหรอครับแหม
แล้วก็บูชาจอบกันไปสงสัยพรุ่งนี้
เสียใจยัง
ครับ
ยังไม่ได้ชมบารมีบ้างเลยนะน่าน่าเสียดาย
เดี๋ยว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 มี
เออ ถ้าอยู่แถวใกล้ๆนี่ว่าจะ
ครับ ครับ
แหมไปส่องซะหน่อยจะพาไปส่องซะหน่อยยัน
ครับครับ อ๋อ
อยู่พิจิตรเนี่ยนะ
ครับได้เดี๋ยว
ก็ดีครับคนในพื้นที่ได้ได้เอ่อข้อมูลได้
ครับ ครับ
เรียกว่าต้นทางเลยนะคนต้นเรื่องเลยก็ก็สบายใจได้ว่าเป็นของที่ทันยุคนะครับในในช่วงนั้นก็มี
ครับ ครับครับครับ อ่าฮะ ครับ
บุคคลมีมีพระออกมายืนยันนะครับว่าเป็นเป็นการจัดสร้างอย่างไรนะครับแล้วก็ให้บูชากันอย่างไร
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
เรียกว่าก็มี ก็ ใกล้ครบแล้วครับเพราะว่ามี อ่า
ครับ
เรียกว่าอะไร มีพยาน
ครับ
พยานยืนยันได้นะครับ
ครับ เบอร์ number ของท่านเนี่ยคือท่านมีตัวมีตนอยู่และมีชีวิตอยู่ณปัจจุบัน ท่านให้เบอร์โทรไว้ท่านบอกสอบถามได้บอกทุกเรื่องทุกอย่างอาตมารู้เพราะว่าเขา
ครับครับ ครับ
หลวงพ่อเชื้อท่านเป็นอุปัชฌาย์ผมเองอาตมาเอง
อ่ะ
ท่านก็พูดชัดเจนนะ
อือฮึ
อาตมาเป็นคนจำหน่ายเองเนี่ยพระรุ่นนี้นั่งจำหน่ายอยู่ก็ว่างั้นสมัยนั้นไม่ดังเขาบอกไม่ดังหรอกใครก็มาแต่วัด
ครับ
บางคลานเขาว่างั้น เขาก็อยากจะหารายได้หลังจากนั้นเขาก็มีมาทำรุ่นปีสามหนึ่งเรียกว่ารุ่นฟันปลาอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
รุ่นฟันปลานี่ก็มีสาเหตุ
เหรอครับ
ไม่ไม่ทราบผมเล่าต่อได้ไหมเนี่ยรุ่นฟันปลา
อ่าฮะ ได้ครับรุ่นฟันปลาเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นฟันปลาปีสามหนึ่งนะครับ
ครับครับ รุ่นเขาเรียกรุ่นฟันปลาเป็นปีปีสามหนึ่งฮะซึ่งผมเองผมเองก็จะจำพิมพ์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ่าฮะ
ท่านบอกว่ารุ่นนี้
อ่าฮะ
รุ่นฟันปลาเนี่ยคือสาเหตุจาก ผัวนะก็อยากได้เงินอยากได้พระสักองค์หนึ่งอันนี้เมียไปขอเมียเมียก็ไม่ให้
อือฮึ
เนี่ยนะเมียก็เมียไม่ให้ก็ไปลักเงินเมียเมียไปแอบลักเงินเมียมาเช่าพระ
อ่าฮะ ครับ
พอเมียรู้เมียก็โกรธครับบอกเขาก็บอกพระรุ่นนี้มันดียังไงวะอะไรประมาณนี้นะ
อ่าฮะ
ถึงอยากได้นักหนาก็เอาปลาเอาเอาเอาปลาเอ่อพระเนี่ยยัดปาก
อ่า
ใส่ปากปลาแล้วเอามีดอิโต้ฟันปากช่อนอ่ะ พอฟันฟันปลาไม่เข้านี่แหละ
เหรอ อืมอืม
ที่เขาเรียกว่ารุ่นฟันปลา
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนั้นนี่เองจะได้
ครับ ก็เป็น
รับทราบผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ได้สาย
ครับครับ ครับ
ไม่ได้สายทางพิจิตรซะโดยตรงซะทีเดียวอืม
เป็น งานหลวงพ่อเงินปีสามหนึ่งแล้วรุ่นฟันปลาส่วนจะเป็นสามสี่นี่ก็ฟ้าคำลนท่านก็พูดยาวไปถึงรุ่นฟ้าคำลน
โอ้ เหรอครับ
รุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่
เป็นไงบ้างครับ
รุ่นฟ้าคำลนเนี่ยฟ้าคำลนนี่จะมีอุมีเขาบอกว่าเขาก็บอกผมบอกมีทั้งอุขึ้นและอุลง เขาบอกอย่าไปเชื่อใครว่ามีอุลงอย่างเดียวเขาพูดอย่างนี้
อ่าฮะ
ก็ผมอยู่วัดนั้นผมอยู่วัดคงคารามสมัยนั้นผมอยู่วัดคงคารามมีทั้งขึ้นทั้งลงอุเนี่ย
อืมฮึ
เนี่ย
อืม
คนที่ไม่รู้ก็บอกว่ามีแต่อุลงอย่างเดียวก็บอกก็อาตมาอยู่วัดนั้นน่ะ ทำไมจะไม่รู้ว่ามีอุขึ้นเออท่านก็พูดอย่างนี้ครับ
น่าเสียดายน่าเสียดายนะ ก็ดีนะมีเบอร์โทรเบอร์ทงเบอร์โทรนะครับ
มีมีมีเบอร์โทรมีนะครับเนี่ยเบอร์โทรมี
สำหรับ คราวหน้านะครับเผื่อ
คุณ อ่าฮะ
ป๋าอ้วนอยากจะ
ครับ
ติดตามเรื่องรุ่นต่างๆที่ทางวัดคงคารามได้จัดสร้างนี่ผมว่าน่าจะนำเสนอได้อีกต่อๆไปนะครับเป็นประโยชน์อีก
ครับครับ
นะครับในอนาคตเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็ผมก็ได้เบอร์ท่านไว้แล้วก็อุ่นใจแล้วเพราะว่าข้อมูลตรงนี้มีเพราะว่าข้อมูลบางอย่างที่เราไม่เคยรับรู้แม้แต่ตัวผมเองผมก็รู้รู้จากปากคนอื่นแต่เราไม่เคยรู้จากต้นตอจากจาก
อ่า ครับครับ ใช่ครับ
จากวัดโดยตรง
คนต้นเรื่องเลยอ่าฮะ
ครับ ฟ้าคำลนเนี่ยที่ท่านที่ท่านบอกผมนะเขาบอกขณะที่ทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่
ครับ
ฟ้านี่คำรามลืมลืมลืมฟ้าร้องฟ้าคำรามบนพระอุโบสถในยามที่กำลังนั่งทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่
ครับ อ๋อ อืม
เมื่อปีสามสี่ฟ้าคำรณนี่จะมีอุตรงสังฆาแล้วต่อโค้ดใต้ฐานว่าเงินสามสี่
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
เป็นโค้ดชัดเจนอันนี้จะเป็นโค้ดแหละก็คือจะเล่นหากันง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
ส่วนเนื้อหาเขาก็เขาก็พูดกับโยมเอ่อโทษทีพูดกับผมว่ารุ่นฟ้าคำรณหรือรุ่นปืนแตกเนี่ยแล้วแต่ พระนะ
อ่าฮะ
ผสมด้วยแก่แก่เกี่ยวกับมวลสารนี่ ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายลงคลิปไปผสมมวลสารต่างๆโลหะเก่าสำริดเก่าอะไรต่างๆในโลหะโบราณเนี่ย
ครับ
หลังจากที่เราล้างไว้อะเพียงแค่ระยะสามวันเจ็ดวันเท่านั้นเองเขาบอกนั้นเนี่ยผิวจะเริ่มกลับดำนะฮะโลหะเก่าสมัยโบราณจะมีเหมือนกับผสมบางทีก็มีอย่างก็คือพวกทองพวกอะไรเนี่ยก็จะตามผิวนี่จะมีน้ำทองอาบอยู่ครับ
ครับ ครับ
น้ำทองคือทองนี่จะอยู่ตามบริเวณผิว อยู่ตามผิวเนี่ยคือจะมีจะมีให้เห็น
อ่าฮะ
และจะกลับดำ จะค่อยๆกลับดำมา
โอ้
เป็นเอ่อเป็นเป็นด้วยเอ่อมวลสารหรือโลหะโบราณเก่าๆโอ้ได้ข้อมูลมากวันนี้
ครับ อืม
เอ่อวันนี้ก็ดีใจเพราะว่าเรา
อืม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอ้เราเจอเราเจอข้อมูลที่ แน่นแล้วก็ ซึ่งเราไม่เคยรับรู้มาก่อนฮะคือเราเราไม่เคยได้ศึกษาเราไม่เคยรับรู้
ครับ
แต่ตอนนี้วันนี้ดีมาก <laughs> ครับผม
ครับเดี๋ยวผม เป็นโอกาสดีครับเดี๋ยวผมจะได้นำเสนอต่อไปนะครับใน
ครับ ได้ได้
ในคลิปนะครับเดี๋ยวจะพาท่าน
ครับ
ชมกันนะครับขอบคุณ
ครับผม
อาอ้วนมากนะครับที่นำเผยแพร่ข้อมูลดีๆ
ครับยินดีครับยินดีครับ ก็ต้องขอบคุณพระอาจารย์สมปองนะฮะแห่งที่ท่านอยู่วัดหลวงนะฮะวัดหลวงอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรส่วน
ครับ ครับครับต้องขอขอบคุณพระอาจารย์สมปองด้วย ครับ
number เมื่อกี้ผมยังไม่ได้จดไว้นอกแต่ก็คือ
ครับ
number เดี๋ยวขึ้นโชว์อยู่ที่นั่นนะตามที่คลิปที่ผมลงไว้ สามารถ
ครับครับได้ครับ
ท่านใดสงสัยนะโทรไปถามเป็นการส่วนตัวกับท่านได้ส่วนของท่านท่านบอกท่านมีเยอะท่านเก็บไว้
ครับ
คือท่านเก็บแต่ท่านไม่ใช่คนปล่อยพระด้วยครับท่านเก็บ
เหรอครับ
เก็บอย่างเดียว ท่านบอกท่านเก็บ
นั้นรีบไปด่วนเลยครับเดี๋ยวจะหมด
ท่านไม่ได้ปล่อยนะครับที่พูดให้เบอร์นี่อย่าไปเช่าท่านนะครับท่านไม่ได้ปล่อย <laughs> ท่านพูดท่านท่านพูดบอกว่าท่านมีแต่ท่านเก็บ
บางทีคน
ครับ
อาจจะมีญาติโยมศรัทธาอยู่มากนะครับก็
ครับ ครับ
ก็เข้าไปลองสอบถามพูดคุยกับ
ได้ถ้าพูดคุยสอบถามนะ
ท่านอาจารย์สมชาเอ่อพระอาจารย์สมปองได้นะครับ
เออ อาจารย์สมปองได้ครับ
อ่าไม่ไม่ใช่พระอาจารย์สมปองที่อยู่วัดสร้อยทองนะครับคนคนละองค์นะ
ครับ อ่าคนละองค์อันนี้อยู่อยู่วัดหลวงฮะวัดหลวง
อ๋อครับครับ
นะ
โอเคครับขอบคุณมากครับป๋าอ้วนครับเดี๋ยวผมเอาคลิปให้
ครับก็ขอบพระคุณมากครับพี่ ได้ได้
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาวัดโพประทับช้างนะ ได้นำแผงพระมาลองวางที่ วัดโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรพอดีผมได้พบกับพระภิกษุที่ท่านมาร่วมงานปริวาส ขอสัมภาษณ์พระอาจารย์นิดหนึ่งอาจารย์ท่านชื่ออะไรนะฮะ
พระสมปอง
ครับผม พอดีว่าเมื่อกี้ได้คุยกับอาจารย์ฮะก่อนที่จะบันทึกสดนี้ฮะว่าอาจารย์เมื่อก่อนนี้ท่านอยู่ที่วัด คงคารามใช่ไหมครับ
ใช่
ครับครับช่วยช่วยชี้แนะนิดหนึ่งว่าตอนนั้นพระอาจารย์เป็นผู้จำหน่ายเกี่ยวกับ
อ่าสำหรับ ปืนแตกนั้นจริงๆแล้วออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดแต่ที่จริงแล้วเขาสร้างมาก่อน
ครับครับ ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่โด่งดังคือวัดมันติดวัดบางคลานเหนือก็คือหลวงพ่อเปลืองนั้น
ครับ
อ่าส่วนมากคนก็จะไปเช่าแต่วัดหลวงพ่อเปลืองหลวงพ่อเปลืองแต่พระชุดนี้ได้สร้างมานาน
ครับ ครับ
จึงมีเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาที่จะ ฝังลูกนิมิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ ครับ
จึงจะหาทุนไป สร้างโบสถ์ใหม่
ครับ
ก็เอาจำหน่ายตอนแรกเลยก็องค์ละร้อยห้าสิบรูปหล่อแต่สำหรับเหรียญเล็ก
ครับครับ ครับ
จอบเล็กจอบใหญ่นั้น
ครับ
จะมีค่อนข้างน้อยและไม่ค่อยได้ออกบูชาก็คือว่าเป็นช่อต้องยกช่อไป
ครับ ครับ อ๋อครับครับครับ
สำหรับ
นี่แหละเนี่ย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 
เหรียญ เป็น รูปหล่อเนี่ยอย่างสมมุติว่า เป็นอย่างเงี้ยก็จะออกเป็นบล็อก
อันที่ล้างผิวแล้วนะ
อันนี้ล้างผิวแล้ว
ครับครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นออกมาเป็นบล็อกเป็นพิมพ์แต่ละองค์ละองค์มาได้
ครับครับครับ
แล้วก็มีอย่างช่อนี่ก็คืออย่าง อ่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าถ้ายังไม่ล้างก็คือจะเป็นลักษณะนี้
ครับครับ
อ่าถ้าตัดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะมีเยอะกว่าจึงได้เห็นแก่ส่วนมากก็จะเป็นรูปหล่อ
ครับ ครับครับ
ที่ออกจากวัดคงคารามบางคลานใต้
คือที่พบน้อยเมื่อกี้ที่พระอาจารย์พูดถึงนี่คือเหรียญใช่ไหมเหรียญจอบเออเพราะว่า
ใช่เหรียญสำหรับเหรียญจอบอย่างเงี้ยจะสร้างเฉพาะที่ช่อไม่มีวางจำหน่ายในที่เป็นรูปองค์หล่อมาคือหล่อมาจากช่อก่อนแล้วจึงมาตัด
ครับครับ อ๋อ ครับ อ๋ออ๋อ อ๋อ
แต่นี่คนก็
ครับครับ
นิยมยกช่อไปเลยจึงไม่มีออกจำหน่าย
ก็ถึงไม่ที่ว่าไม่ค่อยมีค่อยเห็นในทั่วๆไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เพราะหาหาดูยากมากคือทั้งจอบเล็กทั้งจอบใหญ่จะอยู่ในช่อหมดทั้งหมด
อ๋อครับครับ ครับ อ๋อครับครับ
อันนี้ก็เท่าที่รู้มาก็คือเขาเป็นอุปชาด้วย
อ่าอ่า
เมื่อปี
ครับเมื่อเมื่อกี้พระอาจารย์ได้บอกว่าเป็นอุปชาอาจารย์ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็หลวงพ่อเปลืองนั้นก็เป็นคู่สวด
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้ก็คือว่ามันแต่ที่ฝั่งลูกนิมิตก็เริ่มดังมาตั้งแต่นั้นตอนนี้น่าเก็บมากก็คือชุด
มีเหตุการณ์อะไรนะที่อาจารย์เล่าผมเมื่อกี้ที่ทำให้รู้จักปืนแตก
ก็คือมีทหารเอาไปลอง
ครับ
ลองเสร็จแล้วลองยิงไม่ดังเขามีเงินประมาณอยู่
ครับ ครับ
สี่หมื่นหรือเท่าไหร่ในนั้นอ่ะเขาจากจำหน่ายองค์ละร้อยห้าสิบเขาให้องค์ละห้าร้อยแต่เขาไม่บอกหลวงพ่อว่า
ครับ อืม อืม
เขาไปทำอะไรมาเขาไปลองยิงหลังวัด
ครับ ครับ
อันนั้นเราก็ไม่รู้
ครับ
แล้วเขาก็กว้านไปหมด
ครับ
ในห้าหมื่นนั้นก็คิดดูว่าหนึ่งประมาณหนึ่งพัน
ครับ ครับ
เขาก็มาบอกทีหลังก็บอกหลวงพ่อทีนี้ก็ขึ้นมาสองร้อยสามร้อยห้าร้อยจนปัจจุบันนี้ก็ของดีราคาถูกอยู่ที่ราคาพันสองพันเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ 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 เนี่ยก็เพราะมีคนถามผมหลายหลายคนว่าว่าทำไมเหรียญจบไม่ค่อยพบเออผมก็เพิ่งจะได้ทราบข้อมูลสดๆวันนี้นะครับ
น่าเก็บ น่าเก็บน่าเก็บ เพราะว่ามันอยู่ที่ช่อหมดอยู่ที่ช่ออ่าใครจะบูชาก็ยกช่อเลย
ครับ เพราะว่า เออใช่ใช่ใช่ก็ที่ผมได้มาก็คือเป็นช่อมาเหมือนกัน
อันนี้ ใช่ใช่
ยกช่อมาเหมือนกัน
ครับ
ถึงมาตัดแบ่ง
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นรูปหล่อจะแยก
ครับ ครับ
มีแล้วก็เป็นช่อก็มี
ครับ
อ่าแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับรูปถ้าเหรียญหาเหรียญนี่ต้องหาเหรียญที่ช่อ
อืม ครับ
อย่างเดียวเท่านั้น
อ๋อ ครับครับ
ไม่มีที่จะไปออกมาเป็นแบบอ่าเหรียญปั๊มเหรียญอะไรคือหลอกช่อเลย
ใช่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  มีหลายคนบอกกับผมว่า เอ๊ะทำไมจอบเอ่อปืนแตกถึงไม่ค่อยพบ ผมก็เพิ่งจะทราบข้อมูลเหมือนกันอ่าเพราะอาจารย์ที่
อ่าเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะถ้าเกินนั่น
เล่าเล่าให้ฟัง
เรามาเราก็ต้องตัดเงี้ย
ครับ ใช่
ก็คือถ้าคน คนเขาชอบอนุรักษ์ไว้เขาก็จะยกช่อไปเลย
ครับ
เพราะช่อหนึ่งก็แพงใช้เงินพอสมควร
ครับ
จึงไม่ค่อยมีคนคล้องแต่ที่จะเห็นก็คือจะเป็นรูปหล่อที่
ครับ ครับ
สามารถบูชาได้
ครับ
เท่าที่รู้มานะ
ครับ
ก็คือว่าคุกคีมาก็ สี่ห้าปีพอสมควรตรงนั้น
อาจารย์เอ่อทราบว่าพระอาจารย์ก็เป็นผู้จำหน่าย
ใช่นั่งจำหน่ายเอง
นั่งจำหน่ายวัตถุมงคลเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับว่า เพราะว่าวันนี้ผมเองก็นะฮะโชคดีมากที่มาพบพระอาจารย์ที่มาเข้าป่าปริวาสกรรมที่ วัดโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะฮะข้อมูลนี้และที่เป็นเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องทหารว่าไงบ้างฮะที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องทหาร
ก็มีลองยิงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ตอนช่วง ฝังลูกนิมิตปีสามหนึ่งนั้นก็ คือไม่มีเงินฝังลูกนิมิตก็หลวงพ่อเขาจะไปจุดธูปบอกกับหลวงพ่อเงินก็คือเราก็ไม่ทราบตรงนั้นแม้แต่ธงที่ปักเข้าวัดอ่ะ
ครับ ครับ
เขาก็ลองยิงว่าเป็นอย่างเดิม หลวงพ่อเงินในดังขนาดไหนยิงไม่ดังเขาเก็บบทตั้งแต่ทางเข้ายันวัดเลย
เหรอ
ไม่เหลือธงได้ปลุกเสก
อ๋อ
แม้ธงก็ไม่เหลือ
ครับ
อันนี้อยู่ในป่า
ครับนี่ก็เป็นประสบการณ์นะจากที่
อัน ที่ที่เห็นมาจริง
เอ่อพระอาจารย์ขอแนะนำชื่ออีกนิดนึง
อ่ะก็คือพระสมปองปุญญลาโภ
ครับผม เอ่อช่วยบอกเบอร์โทรนิดหนึ่งได้ไหมเผื่อว่าบางโยมคนบางท่านได้ฟังแล้วอาจจะหาว่าผมมารู้เห็นอะไรเงี้ย
ได้
อ่า
ศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าห้าหกห้า
ครับ ครับ ปัจจุบันนี้อาจารย์อยู่จำพรรษาอยู่วัดไหนฮะเนี่ย
อยู่วัดหลวงท่าบัวโพธิ์ทะเล
โอ้วัดหลวงโอ้โหวัดหลวงนี่ของขลังเยอะนะครับเนี่ย เจ้าอาวาสท่านก็ชอบเล่นของเหมือนกันนะนะ
นะ วัดหลวง
เออครับ ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับพระอาจารย์ที่ช่วยแนะนำตรงนี้
เด้อ
ได้เป็นความรู้ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าเพราะมีหลายคนเขาถามว่าทำไมจอบ ปืนแตกรูปใหญ่เอ่อจอบใหญ่ไข่ปลาปืนแตกนี้ทำไมถึง
ไม่มี
พบน้อยแล้วก็ไม่มี นี่คือเหตุและผลว่าที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังว่า ส่วนมากเขาจะยกช่อกันไปเขาไม่ได้ตัดแบ่งเลยนะ
ใช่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 
ประมาณนั้นใช่ไหม แสดงว่าที่เราพบเห็นกันนี่ก็คือจะได้รับการตัดแบ่งจากช่อมาอีกทีหนึ่ง
ใช่
ถึงจะได้บูชากันไปอะเนาะ
ใช่
โอ้สาธุครับอ่านะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์สมปองปัจจุบันนี้ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหลวงอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรมีตัวตนอยู่แล้วก็เบอร์โทรเมื่อกี้ขออีกนิดนะครับเบอร์อะไรนะอาจารย์
ศูนย์เก้าสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าห้าหกห้า
ครับครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสัตย์จริงจากพระอาจารย์ท่านพูดให้ฟังนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ